วันนี้เราจะมาพาทัวร์ห้องแสนสุขของเรานะคะ ขึ้นไปดูกันก่อน
อยู่ชั้นไหนอะครับ ห้องเด็กๆไหมครับ
ห้องสอง
เอ๊ะ ขึ้นมาถึงปุ๊บหลับเลยอะครับ แนะนำหน่อยครับในห้องมีอะไรบ้าง
ในห้องนี้ก็จะมีทุกอย่างเป็นสเปซหมดเลยค่ะ
มีแค่อย่างเดียว
โอ้โห น้องมันจะแนะนำคนแรกเลยใช่ไหมครับ โต๊ะอะไรครับ
โต๊ะจาก Knotty Berry เป็นดีไซน์แบบญี่ปุ่น
โอ้
ดูดีไซน์ของเขาสิครับ ขอบของโต๊ะเนี่ยไม่เป็นอันตรายเลย เกิดการบาดเจ็บน้อยลง
อ๋อ เพราะว่ามันมนใช่ไหมคะ
เนี่ยเขาทำจากเนื้อไม้ยางพาราแข็งแรงทนทาน
แล้วที่พิเศษก็คือ
เราสามารถเอาตู้ของเรา
โอ้โห แล้วข้างในเป็นยังไง เปิดลิ้นชักข้างในให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
แล้ว
โอ้โห แล้วน้องปั้นแผนว่าจะเอาอะไรมาใส่ครับเนี่ย
ของอะไรก็ได้ที่แหละที่ไม่ต้องโชว์
โอเค ของอะไรก็ได้ แล้ววอลเปเปอร์ของเราเป็นไง
มันเรืองแสงได้
โอ้
เอามันมองไม่เห็น กรอบรูปมันนี้นะคะมาจากเบบี้บู
Baby Blue Ray
มาดูในตู้เสื้อผ้าลิ้นชักกันค่ะ
มีอะไรเหรอครับ โอ้ คำถามสุดท้ายนะครับ แล้วเราจะมานอนห้องของตัวเองเมื่อไหร่ครับ
เดือน
เดือนหน้าครับ โอเค ฮุเร่ และหลังจากที่ได้เห็นความดีด้าของเด็กๆไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนก็มานั่งอยู่ในห้องของเขาแล้ว พร้อมกับบุคลากรที่จะมาแนะนำว่าทำไมอยู่ๆถึงมีความคิดว่าต้องแยกห้องแล้ว เอาความมั่นใจมาจากไหน แล้วก็จะมาแนะนำโต๊ะเขียนหนังสือที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนคัดสรรมาเองเลย เนื่องจากว่าแกดเจิตอะไรก็ตามที่ต้องใช้สมองดีไซน์เยอะๆ แม่เนี่ยจะไม่ยุ่งป๊าป๊าเอาความมั่นใจมาจากไหนคะที่คิดว่าลูกจะถึงเวลาที่จะแยกห้องได้แล้ว
ถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อม แต่ก็ดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในที่สุด
แล้วทุกวันนี้ลูกมานอนห้องตัวเองกี่ครั้งคะ
หนึ่งคืนกับอีกประมาณสี่ชั่วโมง
จริงๆอ่ะหวานคิดว่าถ้า force เขาอ่ะเขาแยกได้แล้วแหละ คือเขาแบบ เขาไม่ได้อะไรแล้ว แล้วหวานรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นความจำเป็นที่ต้องให้เขาแบบ separate ออกไปตอนนี้ เพราะฉะนั้นคือเราอ่ะก็เตรียมห้องเอาไว้ให้แบบสบายๆ ถ้าวันไหนที่เขาพร้อมอ่ะก็ให้เขาสามารถแยกตัวออกมาได้เลย แล้วหวานก็รู้สึกว่าหลังจากการที่เขามีห้องของตัวเอง แล้วก็มีโต๊ะของตัวเองเธอรู้สึกป่าวว่าเวลาเรียนหนังสือ หรือว่าเวลาอ่านหนังสือสอบอ่ะเขาก็ดูแบบ
มันโฟกัสมากขึ้น
เออมันโฟกัสได้มากขึ้น มันมีสมาธิมากขึ้น ทีนี้เราก็จะมาเล่าว่าแล้วทำไมโต๊ะเรียนหนังสือที่มีอยู่มากมาย ทำไมห้องนอนของเขาเนี่ยถึงต้องเป็นโต๊ะของ Knotty Berry คะคุณพ่อ
ข้อแรกก็คือมันเป็นแบรนด์ส่งออกญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจ เพราะว่าเราก็เคยเห็นพวก โต๊ะญี่ปุ่นจากร้านมือสองอะไรพวกเนี้ยมันดูเก่าแต่มันยังดีอยู่
คือกะว่าใช้ได้ยาวนานแน่นอน
ยาวๆยาวๆไปเลย
เออ
อันเดียว แล้วก็คือที่บอกว่าใช้ได้ยาวๆจนโตอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบมันทนอย่างเดียวมันปรับนู่นปรับนี่ได้ทำฟังก์ชันอย่างเก้าอี้
อ่าฮะ
มันก็จะปรับความสูงได้
โอเค
ปรับที่รองเท้าได้
มัน adjustable ทั้งหมดเก้าอี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็โต๊ะข้างเนี่ยมันก็เลื่อนออกมาได้ มีลิ้นชักตั้งเพิ่มเป็นโต๊ะได้ เพราะเด็กๆมันอาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะพอโตมามันใช้พื้นที่เยอะขึ้นโต๊ะลิ้นชักข้างเนี่ยมันก็ตั้งเป็นโต๊ะเพิ่มได้อีก ซึ่งแบบเออเจ๋ง
อีกอย่างหนึ่งในส่วนของดีไซน์คือหวานนะชอบ Knotty Berry รุ่น Leaf เพราะว่าขอบมุมของเขาอะคือยอมรับจริงๆว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมันจริงมันไม่มีมุมไหนที่เป็นมุมที่จะให้เด็กมาเดินชนแล้วเจ็บได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีเหลี่ยมเลย
คือไม่มีเหลี่ยมเลยแล้วก็แบบเนียนมากๆในส่วนของโต๊ะนะคะก็จะมีชั้นวางหนังสือที่ทำมาให้แล้วแบบเลื่อนได้มีลิ้นชักเล็กๆน่ารักมีปลั๊กไฟพร้อมสำหรับการเรียนหนังสือทุกอย่างเลยสำหรับวัสดุที่ใช้นะคะของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันอย่างของหวานเนี่ยเป็นรุ่น Leaf ใช่ไหมก็จะใช้วัสดุเนี่ยคือไม้ยางพาราทนทานแต่ว่าเขาก็จะมีอีกหลายๆรุ่นให้เราเลือกได้แล้วแต่ดีไซน์ที่แต่ละบ้านจะเลือกซึ่งบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็แบบคือจิ้มได้ก็คือชอบทุกรุ่นส่วนสีเนี่ยเขาก็มีให้เลือกแบบหลายสีมากๆก็คือเราสามารถเลือกสีดีไซน์ให้เข้ากับห้องของเราได้เลยตามที่ชอบเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยค่ะมีหลายราคาให้เลือกเลยที่สำคัญคือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยค่ะ
ใครที่มองหาโต๊ะให้ลูกอยู่ก็ลองมาดูครับ Knotty Berry โต๊ะเขาคุณภาพส่งออกญี่ปุ่นมีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือก
สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย